สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราพาทุกคนมาเที่ยวทุ่งนากันนะคะวันนี้เราจะมาเด็กๆนะคะมาเล่นน้ำมาตกปลานะคะแล้วก็เราเตรียมของมาเยอะแยะเลยมาดูว่าวันนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ มาติดตามกันเลยค่ะ พาดูบรรยากาศรอบๆนะคะบรรยากาศก็คือที่นาเนี่ยจะมีติดกับ น้ำนะคะน้ำจะเป็น ฝายนะคะที่อยู่ข้างๆนะคะก็จะมีเปิดน้ำเข้าตรงท่อตรงนี้นะคะก็จะเข้ามาในทุ่งนาแบบนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ข้าวก็เริ่มมีรวงแล้วนะคะแต่ว่าข้าวก็เริ่มล้มเพราะว่าน้ำมันยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะคะอันนี้เด็กๆก็ชอบมากนะคะ เด็กๆก็จะมาเล่นอยู่ตรงนี้นะคะเราก็พาเด็กๆมาเล่นเพื่อให้เขาแบบ ไม่ต้องอยู่กับโทรศัพท์นะคะ ให้มาเล่นอยู่กับธรรมชาติก็แล้วแต่จะเล่นนะคะก็เดี๋ยวค่อยอาบน้ำตอนเย็น ตอนจะกลับนะคะ นะคะ ตรงนี้ก็จะมีกล้วยนะคะกล้วยเป็นกล้วยที่ปลูกไว้นะคะ ก็ กล้วยตรงนี้เราไม่ได้มาอยู่เป็นประจำนะคะเพราะว่าที่นาตรงนี้ค่อนข้างจะไกลก็จะมีแบบ มีกล้วยหายตลอดไม่ค่อยได้ตัดนะคะก็ถ้ามาทันก็ได้ตัด นะคะก็จะยาวไปตรงนู้นนะคะ อันนี้ก็จะไปทำ นี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นเถียงนานะคะ แล้วก็รถมาจอดตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีตรงนี้เป็นกล้วยนะคะเป็นกล้วยตลอดแนวเลยส่วนฝั่งนี้ เป็นฝายน้ำล้นนะคะ ที่นาเราเนี่ยจะติดกับ ภูฝ้ายนะคะที่เห็นอยู่ตรงนั้น นะคะตรงนี้คือภูฝ้ายนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นภูเขาไฟนะคะเขาบอกว่าเป็นภูเขาไฟตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ซึ่งดับไปแล้วนะคะ ก็ข้างบนนั้นก็จะมีแบบมีวัดอยู่ข้างบนด้วยนะคะเราเคยขึ้นไปครั้งหนึ่งนะคะตั้งนานแล้วนะ ก็จะมีถนนขึ้นไปนะคะแล้วก็ตรงใกล้ๆภูฝ้ายอ่ะมันจะมีหินนะคะที่เขาแบบเหมือนสัมปทานนะคะ ตรงนี้เป็นฝายน้ำนะคะฝายน้ำล้นเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะตอนนี้น้ำก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็นที่ของเรานะคะตรงส่วนนี้แต่ว่าเขาเวนคืนที่นะคะ เพื่อที่จะทำฝายน้ำล้นตอนนี้น้ำเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำเยอะมากๆเลย เนี่ย นี่นะคะ บรรยากาศดีมาก ตรงนี้เป็นส่วนของที่นาของเรานะคะ ก็จะมีปลูกกล้วยนะคะ ปลูกกล้วยไว้ตลอดแนวเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ที่น้ำจะไหลเข้าจากฝายน้ำล้นนะคะ จะเข้ามาในที่นาเราเนาะ ก็ถ้าเปิดเยอะเนี่ยน้ำมันก็จะท่วมเยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยมีแบบลูกหอยเต็มไปหมดเลยนะคะ มีลูกหอย เนี่ยค่ะ ที่นาก็จะไปตรงนี้นะคะ ค่ะ เวลาหน้าที่ไม่ได้ทำนานะคะ ก็จะปลูกข้าวโพด เป็นข้าวโพดที่เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะยาว ก็จะมีต้นกล้วยยาวไปสองข้าง สองฝั่งน้ำนะคะ เด็กๆก็ชอบมากเลยนะคะ วันหยุดเนี่ยต้องพาเด็กๆมา เด็กๆชอบ อันนี้มีกล้วยนะคะ ค่ะ นี่คือน้องอินเทลกับน้องอันนานะคะ ไหนสวัสดีค่ะหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาทำอะไรบ้างคะ
ตกปลา
มาตกปลาอันนามาทำอะไรคะ
เล่นน้ำ
มาเล่นน้ำนะคะ ก็วันหยุดก็จะพาเด็กๆมาอย่างนี้เป็นประจำนะคะ เราก็เตรียมของที่จะมาทำนะคะ วันนี้เราจะมีเมนูอะไรบ้าง เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ
เฟรนช์ฟราย
ตอนนี้เรากำลังอบเฟรนช์ฟรายกันอยู่ เดี๋ยวรอเด็กๆก็จะได้ทานนะคะ ไปดูฝั่งนี้ ส่วนพี่แม็ก
แม็ก
พี่แม็กสวัสดีครับ พี่แม็กผ่านเราไปแล้ว อันนี้ก็ไปตกปลานะคะ เด็กๆชอบมาก ตรงนี้ก็มีต้นมะละกอนะคะ เอาไว้ให้ ได้ทานกัน
ไปเร็ว เดิน ไปเร็ว
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังหาไส้เดือนกันนะคะ เพื่อที่จะไปตกปลา อินโฟทำอะไรอยู่ครับ
เอาโฟโฟ
นี่นะคะ เด็กๆก็ไม่กลัวนะคะ ก็จับ
เร็ว
เอาโฟ
หากิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ
โฟ
หาไส้เดือนกัน อินโฟชอบไหมครับ
เอาโฟ เอาโฟ
เด็กๆก็ชอบมากเลยนะคะ
นั่นไงไส้เดือน
นี่ เอาไม่เอาใส่คู่เอาใส่คู่
อันนี้ก็เป็นวิถีแบบโบราณนะคะที่สมัยก่อนเนาะ
นี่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  นั่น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 
ตั้งแต่สมัยเราเป็นเด็กเนี่ย เราก็จะหาไส้เดือนแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปตกปลากันนะคะ อันนี้เราพื้นที่ตรงนี้เราไม่ได้ปลูกข้าวนะคะ ปลูกเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ แต่ว่าเราเก็บเกี่ยวแล้วนะคะก็จะมีพื้นที่ตรงนี้ที่เหลือ
เอาทิปโฟ
นะคะ ที่ไม่ได้ปลูกข้าวก็พอจะ
นั่นไงป้า
เออ
มีนะคะ พอจะมี
ไป
ไส้เดือนให้เก็บ
ไปไหน
สวัสดี
โฟสวัสดีครับหน่อยครับรองเท้าบูท
เออโปเข้ารองเท้าเลย
ครับ
สวัสดีครับ
เอตตี้นี่หว่า
อันนี้ลงทุนซื้อรองเท้าบูทสีแดงกับสี
เดี๋ยว
เขียว เดี๋ยวแพตตี้ต้องไปซื้อรองเท้าบูทนั่นเอง นี่ได้แล้วได้แล้ว ไหนเห็นโผล่ๆอยู่เมื่อกี้ นี่ไงปะนี่แหละอยู่ในหินก้อนเนี้ย
เอาโฟ
ไหนโฟขอดูไส้เดือนหน่อย ไหนไส้เดือน
อยู่ของน้อง
โฟน่ะอยู่ในนั้นน่ะ
ซูม
นี่นะคะจะพามาดูไส้เดือน ไปดูวิธีการนะ
โอ้
ไหนโฟขอดูไส้เดือนหน่อยลูก นี่นะคะ
เอาไส้เดือนให้ดู
ไหนยกขึ้นให้แม่ดูหน่อย
ได้มือ
นี่นะคะไส้เดือน
เอาโฟ ตายยังทิพ
ที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ว่างนะคะ ตอนนี้เรากำลังเก็บสาย ที่
เอาทิพ
สายน้ำนะคะ ที่ใช้รดข้าวโพดตอนที่ เราทำสวนข้าวโพด แต่ตอนนี้คือเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ
กินได้เลย
นี่ก็จะมาเก็บสายกัน
เอาเลยเอาเลย ลุงหายไปเลยลุงมาเสียได้ดอก
ค่ะ ข้าวฝั่งนี้เริ่มสุกแล้วนะคะ อันนี้เป็นนาของที่ตรงกันข้ามนะคะ ก็คือเหมือนเขาทำเป็นข้าวดอนะคะ ข้าวดอก็คือมันจะสุกไวกว่าข้าวปกติเนาะ แต่ฝั่งนี้ยังเขียวอยู่เลย นี่นะคะ อันนี้น้องแม็กนะคะ น้องแม็กกำลังตกเบ็ดตรง ฝายน้ำล้นนะคะ เมื่อกี้เขาได้ไปแล้ว1ตัว เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศต่อนะคะ พาไปเดินดูนะคะว่า รอบๆนี้มีอะไรบ้างนะคะ
กันนี้เลย
อันนี้นะคะ นี่เป็นกล้วยนะคะ กล้วยเยอะเลยนะคะฝั่งนี้
อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวอันนา แล้วก็อินโฟ ป้าโฟเราไปเดินดูป้าใส่เบ็ดกันอยู่ฝั่งนู้นมะ
ไปจ้า
ไป อันนาเดินไปก่อน เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้าเลย นะคะ เด็กๆก็เล่นน้ำนะคะ อันนี้เป็นฝั่งน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะติดแบบนี้เลยนะคะ เป็นฝายน้ำล้นนะคะ ก็จะติดไปสอง ฝั่งแบบนี้เลย นะคะ ตรงนี้ เรากำลังทำกับข้าวกันอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศ ใส่เบ็ดกันนะคะ นี่นะคะ น้ำเยอะนะคะ ปีนี้ ล้นฝั่ง ต้องเดินด้วยความระมัดระวัง ตรงนี้เราจะข้ามไปได้หรือไม่ กลัวโทรศัพท์ จะเปียกน้ำจังเลย เรามาเจอหอยนะคะ นี่ค่ะ หอยหนึ่งตัว อันนี้ น้องแม็กใส่ไว้นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเดินดูกันนะคะ เราได้หอยหนึ่งตัว นี่นะคะ เป็นหอยเชอรี่นะคะ ในนานี้ก็ยังมีอยู่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ ตอนนี้อินเทลกำลังจะ ใส่เบ็ดปลานะคะ มาดูวิธีการนะคะ เขาก็จะใส่ไส้เดือนไปก่อนนะคะ เพื่อเป็นเหยื่อให้ปลามากินนะคะ
ร้อน
แดดร้อนมากเลยนะคะวันนี้ ค่ะ แล้วก็จะใส่ลงไปตรงนั้น นะคะ แล้วเราก็จะ ปักเบ็ดไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเรามาดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ร้อนร้อน
ร้อนไหมเทล
ร้อน
เมนูต่อไปของเรานะคะ ไก่เขาสวนกวาง ไก่หมักนะคะ เราก็จะย่างไก่กันนะคะ ไก่ก็เป็นตัวเลยนะคะ อันนี้เราซื้อมาจากแมคโครนะคะ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ <laughs> ย่างไก่นะคะ เราจะกินกับส้มตำนะคะ วัตถุดิบ ไก่เราก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ หอมมาก เราจะย่างไก่กินกับส้มตำนะคะ วัตถุดิบของเราอยู่ตรงนู้น ลูกมะละกอนะคะ ว้ายไฟไหม้ ไฟไหม้
เออเอาไว้ที่นอกๆก่อน เอาตะขอมันนั่นมาก่อนหรือดากมันนั่น
ก็คือ
แม่งก็เอาบักจกเบียร์เอาหน้าหมอก็ค่อยเห็นเลย ไหลเข้ามาในเทียงสิ เทียออกไปทางคุณนะท่าน
เรียบร้อย ได้อยู่แล้ว
แบบนี้ท่านแบบนี้มันเลยแม่ ไม่ทายเอาหอยก็ปลา ปลา
เอา
สิ่งที่ได้
ยาว
นี่ปลาขึ้นไหม
เป็นก้อน
หาใหม่มาให้
เอาเมิดมือเด้อมือนี้เด้อ เอากาว่าไปหอดไปสลบเลย
บอกว่าบอกคงให้แน่
นี่ลี โอ้มันเครื่องเป็นยังหอดทั้งสลบ เอาว่ากาว่าให้มันสลบไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวบ้าเดี๋ยวบ้าเดี๋ยวบ้า
เออไม่ได้ไปดู
มันไหนพ่อว่านี่นี่ มันดาวมา มันดาวมาเป็นคนไม่ได้ปลาเขาเลย
เอามาย่างเลย
เอาไปโต๊ะเอาไปพ้นให้แน่ปักมือเลย
เทวอย่านะให้ป้าป้านะเทวเทวเอ้ย
เทวยกให้ป๊าป๊าดูหน่อย
ป้าป้า
ดุกนาได้กันไม่ใช่ดุก
ปลาดุกเหรอ
เออเพิ่งได้เคยได้ปลาดุก
ทำไมหนามตันวะ
อาหารเราก็เสร็จแล้วนะคะมีไก่ย่าง
ไปเลย
ปลาหมึกย่างค่ะไส้กรอกย่าง กุ้งย่างนะคะอันนี้ที่ ส่วนตรงนี้เป็น ส้มตำ
แกงไก่
มีอีกหนึ่งอย่าง แกงกะทิไก่นะคะ
แขนจะหักแล้ว
วันนี้อินเทลกลับมาแล้วนะคะ ดูผลงานของอินเทลวันนี้ค่ะ ได้เยอะไหมเทล
ใหญ่เยอะ ดูสิ
เมนูแรกที่เราจะทำวันนี้นะคะ เราจะทำเฟรนช์ฟรายนะคะ โดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ จะทำเฟรนช์ฟรายให้เด็กๆทานนะคะ วันนี้เดี๋ยวลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไง เฟรนช์ฟรายของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เฟรนช์ฟราย กินจนหมดแล้วนะคะ น้องอันนา กับเด็กชายอินโฟ นะคะ
ไอ้จ๊ะ